รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉั นแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลายนะคะ ดูภาพจากในเพลง นะคะ เพลงเนี่ย <coughs> พูดถึงอนาคตของสังคมที่ใฝ่ฝัน คือมองด้านบวก แต่ว่าดิฉันตื้นตันทุกครั้งที่มองเห็นภาพคนเสื้อแดงในการชุมนุม ดังที่ได้เรียนแล้วว่าครั้งสุดท้ายนั้นเป็นการประกาศครั้งยิ่งใหญ่ถึงวุฒิภาวะของคนเสื้อแดง เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สี่แยกราชประสงค์ แสดงถึงวุฒิภาวะของคนเสื้อแดง ซึ่งแสดงตัวว่าเขาคือเจ้าของ การต่อสู้ เขาคือเจ้าของประเทศ มาโดยไม่ได้คำนึงถึงว่า เขามาแล้วเนี่ยจะมา ได้รับความรื่นเริงหรือว่ามาพบปะกับแกนนำที่มีความสามารถในการพูดไม่ใช่เลย เขามาแสดงตัวตนของคนเสื้อแดง ซึ่งตรงนี้ดิฉันอยากจะเรียนไปยัง คนบางส่วน ที่ยังไม่เข้าใจคนเสื้อแดง นะคะ คนบางส่วนที่ยังไม่เข้าใจคนเสื้อแดงแม้จะเป็นมิตรกันในระดับหนึ่ง ก็คือว่า เขาต่อสู้ตั้งต้นจากการรัฐประหาร มาจนถึงปัจจุบัน5 ปี เขาบาดเจ็บล้มตาย เขาได้ พัฒนายกระดับเปลี่ยนแปลงมาเป็นลำดับ นะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้ ความรู้ของเขาที่ยกระดับเกิดจากการต่อสู้ เกิดจากการต่อสู้ที่เป็นจริง และเรียนรู้ว่า มีอะไรเกิดขึ้นท่ามกลางการต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงยกระดับพัฒนาจนมีความเป็นเจ้าของ ของการต่อสู้ไม่ใช่แกนนำไม่ใช่ใคร ดังนั้นเสื้อแดงเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งแต่เป็นสัญลักษณ์ที่ภาคภูมิใจ เป็นสัญลักษณ์ที่ภาคภูมิใจ การต่อสู้ของเขากว่าจะกล้าออกมาจากหลังตู้เย็น กว่าจะออกมาจากหลังตู้เย็นและออกมาปรากฏตัว ก็ต้องใช้ความกล้าระดับหนึ่งเพราะในอดีตตอนแรกนั้น มีแต่คน ไปอยู่ข้างการรัฐประหาร มีคนจำนวนมากโดยเฉพาะปัญญาชนไปอยู่กับคนเสื้อเหลือง มีคนจำนวนมากที่เคยเป็นคนก้าวหน้าก็ไปอยู่กับคนเสื้อเหลือง นะฮะเพราะฉะนั้นต้องใช้ความกล้าหาญและความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่ง จนพัฒนามาเป็นเสื้อแดงทุกวันนี้ ดังนั้นขอให้ท่านได้เข้าใจด้วยว่าการใส่เสื้อแดงเป็นเกียรติยศและศักดิ์ศรี เดนมองเห็นเวลายามที่พี่น้องในภาพ เคลื่อนไหว นะที่เห็นจากในเพลงในความเป็นจริงหรือเวลามีแรลลี่เนี่ย นะมอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ขี่เนี่ยเขามีความองอาจกล้าหาญมีความเชื่อมั่น และมีความภาคภูมิใจในเสื้อแดง นะฮะมีความภาคภูมิใจในเสื้อแดงดังนั้นใครก็ตาม ที่คิดจะ แบ่งแยก ทำลาย ล้างสีคนเสื้อแดง ท่านต้องเข้าใจว่า เสื้อแดงเป็นอุดมการณ์ เสื้อแดงไม่ได้หมายความถึงการขึ้นกับแกนนำคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ท่านต้องเข้าใจเสียใหม่โดยเฉพาะนปช. ทั้งแดงทั้งแผ่นดินด้วย เราได้ทำให้ ความสัมพันธ์ด้านหลักเป็นความสัมพันธ์ด้านหลักการ ไม่ใช่บุคคลและเขาพิสูจน์แล้วว่าไม่มีบุคคลเขาก็มาชุมนุมและเขาสามารถเรียบร้อยมาแล้วจากไปเงียบๆได้ หลายคนบอกว่านี่คือเรื่องที่น่ากลัวนะ น่ากลัวเพราะอะไรนั่นเขาพูดในฐานะฝ่ายปราบปราม น่ากลัวตรงที่ว่ามีระเบียบวินัย มาอย่างมีระเบียบวินัยกลับแบบมีระเบียบวินัย เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่อยากจะฝาก ถึงคนอื่นที่มอง คิดว่าการที่เสื้อแดงมาเนี่ยเป็นเพราะแกนนำปลุกปั่นยุยง เป็นเพราะถูกจ้าง นะฮะเป็นเพราะปรารถนาที่จะ มีบทบาท นะฮะอยากเป็นแกนนำอยากเป็นอะไร หรือว่าอยากดังหรืออะไรเนี่ย ท่านต้อง ทบทวนเสียใหม่ จะให้คน การที่มีคนตายเนี่ย นะแล้วก็บาดเจ็บแล้วก็ยอมติดคุกเนี่ย ต่อสู้มาถึงขนาดนี้ตั้ง5 ปีเนี่ย นี่มันไม่ใช่ธรรมดา นี่เป็นลักษณะพิเศษที่การต่อสู้ครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าการต่อสู้ในอดีตที่ผ่านมาทั้งหมด ดังนั้นผ่านการต่อสู้38 ปีดังนั้นถือว่าการต่อสู้ของคนเสื้อแดงครั้งนี้ ยิ่งใหญ่ที่สุด ทั้งในด้านปริมาณคุณภาพและระยะเวลาซึ่งบ่งชี้ถึงความเสียสละอดทนนะคะ ทีนี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย จึงอยากจะฝากว่า ให้เข้าใจว่ามวลชนเสื้อแดง กลายเป็นมวลชนอุดมการณ์ ไม่ใช่ที่ท่านคิดว่าเป็นฝูงวัวฝูงควาย ที่ถูกชักจูงไป ถ้าท่านจัดการกับแกนนำจำนวนหนึ่งไปแล้ว มันก็มีคนพร้อมที่จะมานำและท่านรู้เปล่าว่ามีการนำนั้นดีนะ ถ้าไม่มีการนำท่านถามดูซิว่าลักษณะอนาธิปไตยจะมีผลอย่างไรกับสังคมไทย เมื่อท่านดูแนวทางนโยบายของนปช.ท่านก็จะรู้เลยว่า นี่เป็นแนวทางนโยบายที่ต้องการทำให้สังคมก้าวหน้า ประชาชนมีความสุข เจริญรุ่งเรืองไม่ได้เป็นอย่างแบบที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นขบวนการก่อการร้ายหรือเป็นพวกล้มเจ้า นี่ไม่ใช่เลย นะหลักฐานพยานของเราเนี่ยแสดงออกทั้งเอกสาร แนวทางนโยบายแสดงออกจากการกระทำด้วยค่ะ และเราวัดคนเนี่ยต้องวัดที่การปฏิบัติไม่ใช่วัดที่คำพูด เหมือนที่ท่านเอาคำพูดพล่อยๆมาว่า เราเป็นพวกก่อการร้าย เราเป็นพวก ล้มสถาบันท่านตั้งข้อหาเฉยๆโดยที่ท่านไม่มีหลักฐานใดๆแต่เราได้พิสูจน์ด้วยการกระทำ ว่า5 ปีที่ผ่านมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้ที่เราถูกกระทำหนักเนี่ย ปรากฏว่า คนเสื้อแดง ต่อสู้ดำเนินการสันติวิธีอย่างเรียบร้อยที่สุด ทั้งที่ถูกจับกุมคุมขัง แกนนำถูกจับกุมคุมขัง มากมายและกำลังจะถูกอีกอย่างที่พูดนะฮะ อย่างไรก็ตามวันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องสถานการณ์ปัจจุบันในสถานการณ์เลือกตั้งนปช.จะทำอะไรกันบ้าง นะคะ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้าง ใน ด้านของความยุติธรรม นะฮะในด้านของความยุติธรรมเนี่ย เราก็ต้องทำอย่างที่เราได้พูดมาในรายการก่อนๆก็คือ เราทวงความยุติธรรม สำหรับคนตายคนบาดเจ็บ เราทวงความยุติธรรม ให้กับคนที่ถูกจับกุมคุมขัง และให้ได้รับการประกันตัว เราทวงความยุติธรรมให้กับเหยื่อทั้งหมดและผู้ที่สมควรได้รับการเยียวยา พูดง่ายๆว่าเราต้องการนิติรัฐนิติธรรมหรือ rule of law และนี่เป็นสิ่งที่สังคมที่ศิวิไลปฏิเสธไม่ได้ นี่คือในแง่ประเด็นความยุติธรรมดังนั้นรูปธรรมในการทวงความยุติธรรมจึงออกมาหลากหลาย แต่อย่างไรก็ตามในสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการเลือกตั้ง ด้านหนึ่งคือนปช.สามารถทำกิจกรรมทั่วไป เหมือนประชาชนไทย เช่นกิจกรรมว่าด้วยขนบธรรมเนียมประเพณีไม่ใช่กลัวจนกระทั่งไม่กล้าทำอะไรเลยนะคะคุณจะทำบุญทำงานประเพณีเหมือนที่เราทำอุทิศส่วนกุศลและเรากำลังบอกว่าวันที่10กับวันที่19เราจะทำบุญตักบาตรใหญ่ สำหรับ เพื่อที่อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ที่เสียสละ แทนการชุมนุม แทนการชุมนุมนี่คือวันที่10และวันที่19แต่ถามว่า ถ้าก่อนหน้านั้นเกิดมีรัฐประหารล่ะ หรือมีความรุนแรงเกิดขึ้นนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่นี่คือความตั้งใจของเราก็คือเราจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลเป็นด้านหลัก ดังนั้นในพื้นที่การพบปะชุมนุมทอดผ้าป่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลวันเกิดวันตายนี่ทำได้ตลอด นะคะ นอกจากนั้นเราก็ต้องทำเรื่องการต่อสู้คดีและการเยียวยาซึ่งเราหยุดไม่ได้ ดังที่พูดแล้วนะคะดังที่เราพูดแล้วในแง่การทวงความยุติธรรมเนี่ยเราไม่ได้ทวงความยุติธรรม rule of law เฉพาะในประเทศไทยนะคะ ในต่างประเทศขณะนี้เนี่ย ทนายความของเราคือโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัม ก็ได้ทำข้อมูลไปเพิ่มเติมให้กับที่ ICC เพราะแน่นอน เราเป็นประเทศที่ไม่ได้เซ็น คือหมายถึงว่ารัฐสภายังไม่ได้รับรองสนธิสัญญากรุงโรม ดังนั้นจึงทำให้ผู้ปกครองที่ฆ่าประชาชนยังไม่อาจขึ้นศาลได้โดยตรงยกเว้นว่ามันเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ๆพูดง่ายๆว่า ตายมากๆหนึ่งหรือมีความรุนแรงมากๆเกิดขึ้น แต่ถ้ามีการเซ็น นะมีการเข้าสู่สภาอนุมัติ นะน่าสังเกตนะว่าถ้าเมื่อไหร่ฝ่ายประชาชนได้อำนาจรัฐ ก็น่าจะจัดการข้อนี้นะก็คือ ทำให้สนธิสัญญาโรมเป็นจริง นั่นก็คือคนที่ทำความผิดต่อประชาชนเนี่ยต้องขึ้นศาลระหว่างอดีอาญาระหว่างประเทศได้ เพราะนั้นนี่คือปัญหาทวงความยุติธรรมที่เรายังทำกันอยู่ตลอดเวลาขณะนี้ก็คือมีการส่งเรื่องไปเพิ่มเติมนะฮะ รวมทั้ง เราได้ ตกลงกันแล้วว่าถ้าแกนนำเกือบทั้งหมดถูกจับกุมคุมขัง ฝ่ายทนายความต่างประเทศก็สามารถดำเนินการ นะฮะ ในฐานะ ตัวแทนของประธานนปช.นะฮะตัวแทนของ องค์กรนปช.ในการดำเนินการ ฟ้องร้องอาชญากรรมนะในต่างประเทศและ ที่ไหนก็ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะนั้นนี่คือเรื่องที่อย่างไรเสียเราก็ต้องทำ นะฮะเราก็ต้องทำ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าการที่คนเสื้อแดงบางส่วน มารณรงค์สนับสนุนการเลือกตั้ง สนับสนุนพรรคฝ่ายประชาธิปไตย นี่ก็เป็นโจทย์ ที่ เราอาจจะต้องทำโรงเรียนทางไกล เพราะว่าเรามีมติว่า ในฐานะที่เราเดินสองขา ในฐานะที่เราต้องการรัฐบาลของฝ่ายประชาชนให้จัดตั้งกันให้ได้ เราจึงจำเป็นที่จะต้องช่วยกันสนับสนุน ฝ่ายประชาธิปไตย และเราจำเป็นต้องต่อต้าน มือที่มองไม่เห็นหรืออำนาจนอกระบบที่จะบิดเบือนผลการเลือกตั้งเราสนับสนุนให้การเลือกตั้งมีผลอย่าง โปร่งใสบริสุทธิ์ยุติธรรม ดังนั้น เราจึงจำเป็นที่จะต้องมีโรงเรียนนะคะนี่คือโรงเรียนที่เราจะตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้การขับเคลื่อนของนปช.ในสถานการณ์การเลือกตั้งขณะนี้ สามารถได้ดำเนินไปอย่างถูกต้อง ไม่มีการ สุ่มเสี่ยง ไม่มีอะไรที่ อาจจะต้องเป็นปัญหา แต่แน่นอนเราต้องเข้าใจว่า พูดตรงๆก็คือว่า คุณจะต้องระวังการถูกจับผิดตลอดเวลา ดังนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้ถูกกระทำเป็นผู้กระทำ นั่นก็คือคุณต้องจับผิดทางฝั่งรัฐะ เช่นถ้ามีทหารลงไปในพื้นที่คุณก็ถ่ายรูปเลย หรือว่าเขาทหาร ลงไปคุกคามคุณก็อัดเสียงไว้เลย อย่าตกใจกลัว ถ่ายรูปอัดเสียงถ่ายภาพทุกวันนี้เทคโนโลยีทันสมัยแล้วเอาลงเน็ต เห็นไหมฮะนี่เป็นยุค 4G แล้วนะ เพราะนั้นพี่น้องสามารถที่จะ ทำงานแจ้งข่าว นะคะเพราะนี่อยู่ในแนวทางนโยบายของเราก็คือเราต้องการให้การเลือกตั้งโปร่งใสไม่ต้องการให้มีใครมาบิดเบือนผลการเลือกตั้งแต่นี่เราจะจัดหลักสูตรนะฮะ เป็น เรื่องสำคัญเพราะนั้นพอพูดถึงเรื่องตรงจัดหลักสูตรเนี่ยก็ต้องกลับมาว่า แล้วแกนนำนปช.องค์กรนปช.ทำอะไรอีก นอกจากกิจกรรมทวงความยุติธรรม นอกจากกิจกรรม ในการที่เราจะส่งเสริม ระบอบประชาธิปไตย สิ่งที่จะต้องทำเป็นอย่างยิ่งและต้องใช้เวลาช่วงนี้เนี่ยทำให้ได้ก็คือปรับปรุง องค์กรของตัวเอง จัดตั้งองค์กรของตัวเองให้เข้มแข็ง ที่ทะเลาะกันในปัญหาแย่งชิงการนำ ขอให้ตกลงกันเสีย ให้เข้าใจด้วยว่าเราอยู่ในภาวะอะไร เราอยู่ในภาวะที่ถูกกระทำ ถ้าเราจะพลิกเป็นฝ่ายกระทำ ก็คือให้ประชาชนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้น ให้อำนาจค่อยๆลงมาสู่ในมือประชาชนได้มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เราต้องมีวิธีจัดการที่ถูกต้อง ที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งเดียวที่เรา มีความชอบธรรมแล้วก็ เรามีองค์กรประชาชนที่เข้มแข็งที่ทะเลาะกันก็เลิกทะเลาะกัน ให้รู้ด้วยว่า ไม่เป็นประโยชน์ ต้องถามว่าทะเลาะกันตรงไหน ตรงปัญหาความขัดแย้งผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่า ถ้าฉะนั้นดู อีกสีเสื้อหนึ่งเป็นตัวอย่าง ว่าเขามีปัญหาทะเลาะกันด้วยผลประโยชน์ส่วนตัว แล้วผลลัพธ์ก็คือส่วนรวมเป็นอย่างไร ก็คือฝั่งเขาก็มีปัญหาแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่า สีสองสีที่ทะเลาะกันอยู่ เริ่มเลิกทะเลาะแล้วหันมาโจมตีเราเป็นด้านหลัก นะโจมตีเราเป็นด้านหลักแล้วเห็นไหมคะ ที่เขาทะเลาะกันในชั่วคราวพอถึงจะรวมกันเนี่ยก็รวมกันได้แต่ของเราที่ทะเลาะกันนะมันชั่วคราวหรือถาวร มันไม่ควรทำให้เป็นถาวรนะคะ คนที่บางคนในส่วนของเรารังเกียจคนเสื้อแดงก็มีนะ ท่านต้องถามตัวเองว่าท่านเป็นนักฉวยโอกาสหรือเปล่า หรือท่านเอาแต่ได้หรือเปล่า เวลาคิดว่าเสื้อแดงมีประโยชน์ก็เอาเสื้อแดง พอเวลาท่าไม่ดี ก็ถีบ อันนี้พูดกันตรงๆนะไม่เอาแต่ว่าท่านอาจจะลืมไปแล้วว่าเสื้อแดงเนี่ยพัฒนา มาพอสมควร หรืออีกอย่างหนึ่ง ท่านเอาเสื้อแดงไปเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่า จึงเกิดในพื้นที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เราจึงขอเรียกร้องมาว่า ขอให้เอาผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นด้านหลัก เลิกทะเลาะเบาะแว้งกันทำให้องค์กรของเราเข้มแข็ง เพราะทิศทางประเทศไทย เส้นทางของประเทศไทยที่จะก้าวต่อไป มันเกิดจากความเข้มแข็งของประชาชน เรามีความชอบธรรมกับเรามีประชาชนเท่านั้น ที่จะทำให้เป็นหลักประกันว่าการต่อสู้ของเราสามารถดำเนินไปได้ ดังนั้น สิ่งที่อยากจะเรียกร้องกับพี่น้องก็คือว่า เราจะทำอย่างไร ที่จะทำให้ องค์กรของเราเข้มแข็ง ไม่ใช่ หลวมๆหรือทะเลาะ เบาะแว้งกัน หรือว่า เอาผลประโยชน์ส่วนตน เป็นด้านหลักแล้วแย่งชิงการนำแย่งชิงมวลชน คือทุกวันนี้มันก็มีอยู่ แม้ว่ามันไม่ใช่ด้านหลักก็ตามคือที่พูดตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นด้านหลักนะคะแต่มันก็มีปัญหาอยู่บ้างจำนวนหนึ่ง แต่ด้านหลักของเราเป็นด้านที่ดี เป็นด้านที่เติบใหญ่ทั้งทางปริมาณของคนเสื้อแดง และคุณภาพของคนเสื้อแดงนี่คือด้านหลัก แต่ถามว่าเราก็ควรจะทำให้ดีกว่านี้ไหมเราก็หวังว่ามันควรจะดีมากขึ้นเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองไม่ได้ทำเพื่อคนเสื้อแดงแต่ทำเพื่อประเทศชาติกับประชาชน เพราะนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญว่า ในระหว่างนี้ และตลอดเวลาท่านต้องทำให้องค์กรเข้มแข็ง เราต้องตั้งคำถามว่าที่เรามีความขัดแย้งนั้นเป็นความขัดแย้งหลักการหรือเป็นความขัดแย้งในเชิงผลประโยชน์ส่วนตน หรือเป็นความขัดแย้ง ผลประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเป็นความขัดแย้งเชิงหลักการและผลประโยชน์ส่วนรวมก็ต้อง ช่วยกันแก้ปัญหาอย่างจริงจังแล้วมันจะแก้ได้เพราะมันมีเหตุมีผล แต่ถ้ามันเป็นความขัดแย้งเชิงผลประโยชน์ส่วนตัวมันแก้ยาก มันแก้ยากค่ะเพราะว่าผลประโยชน์ส่วนตัวมันไม่มีทาง ที่จะเข้ากันได้ นะมันไม่มีทางแต่ถ้าเป็นผลประโยชน์ส่วนรวม เราเข้ากันได้ เพราะว่าเราได้ผลประโยชน์ร่วมกัน ลูกหลานก็ได้ผลประโยชน์ร่วมกัน เพราะฉะนั้นการสร้างความเข้มแข็งให้กับการจัดตั้ง ของคน เสื้อแดง จึงเป็นเรื่องสำคัญ ที่ เราจำเป็นต้องทำในระหว่างนี้ถือโอกาสไปเลย นั่นก็คือเราจะเรียกร้องให้มีการปรับปรุงว่า คณะกรรมการจังหวัด นะฮะ กับคณะกรรมการภาคลงตัวแล้วหรือยัง ในบางพื้นที่ที่ยังไม่ลงตัวขอให้ทำให้ลงตัว เพราะมิฉะนั้นท่านจะพลาดรายการสำคัญ ซึ่งเราจะได้บอกในครึ่งหลัง ว่าเราจะทำอะไรกันต่อไป นะคะเพราะนั้นท่านต้องไปรีบจัดการ กับกลุ่มก้อนของท่านนะฮะให้ลงตัว โดยยึดผลประโยชน์ส่วนรวม ผลประโยชน์ ของ ไม่ใช่เฉพาะของคนเสื้อแดงนะฮะ เป็นผลประโยชน์ของฝ่ายประชาธิปไตยผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นด้านหลัก แล้วเราจะได้ตระเตรียมกันว่าเพื่อมีหลักประกันของชัยชนะ เดี๋ยวครึ่งหลังเราจะมาคุยว่าเราจะทำอย่างไรกันต่อ ตอนนี้เราขอ จบครึ่งแรกก่อนค่ะ